งามแท้ๆเนาะเมืองอุดรนี่เนาะบ่คือเมืองสกลแท้โอ้สวยจังเลยอ่ะเออแม่นเมืองอุดรหรืออันนี้นะฮะโทรอีกแล้ว
อยู่ตรงไฟนี่แหละ
โทรอีกแล้ว
อยู่ตรงอยู่ตรงไฟเนี่ยค่ะเนี่ยไฟสวยๆเนี่ย
ฮัลโหล
อยู่ตรงไผ่สี
ไฟสวย
อ่า
สีฟ้าฟ้าเนี่ย
เหลือสองโลค่ะพี่น้อย
ๆราชภัฏหรือเปล่าหรือตรงไหน
ก็มีที่เป็นไฟลาวค่ะที่เป็น
มีโรงงานมีอะไรอ่ะ
มันเหลืออีกสองโลถึง
อีกสองโล
อันนี้มาทางหนองคายหรือทางหนองบัว
อืมเดี๋ยวบ่ฮู้จักเด้อบาทน่ะ
ก็คือคือไม่รู้อะค่ะแต่มันบอกอีกสองโลถึงอะมามาไม่ได้
ที่มหาลัยอ่ะจ้ะพี่
แต่ต่อ
แล้วตรงนี้ผ่านผ่านอะไรมีผ่านอะไรไหม
ผ่านเอ่อ
ผ่านไพ่สวยๆนี่
วิริยะประกันภัยเดี๋ยว
ไปสวยๆยาวไปถึงนู่น เรียนเรียนเรียนโลก็หกอ่ะพี่
นี่มันเป็นมันต้องเป็นอะไรสักอย่างแหละ
เอออะไรสักอย่างมันใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวก็
นี่นี่นี่ นะจันหอมขับไวโพดอ่านบ่ได้
อันนั้นมันนอกเมืองหรือเปล่า
อ้าว
เปล่ายังไม่ถึง
ที่ไอ้ตรงที่มันมีไฟอะค่ะสวยๆอะอุ๊ยมันก็น่า
อยู่ในเมือง
ไฟ
จะ
ในเมือง
สวยๆมันมีเยอะจังเลยนะเมืองอุดรนี่เจริญมาก
อ้าว
เจริญสวย
ไฟ
ก็ใช่ไง
มาก สวยจริงๆเนาะ
เออ
มันต้องรู้ว่าตรงไหน
อ๋อมิซูมิซูอุดร
โอ้มิซู
เออ
อืม
เหลืออีกกิโลหนึ่งอะค่ะที่จะถึงที่ราชวะค่ะ
ถึงถึงถึงสี่แยกขอนแก่นไหมเนี่ย
มหาคิงอะไร
เนี่ยปั๊มปพีทีทีปตทเนี่ยแล้วก็แล้วก็มี
อีกเหลือเก้าร้อยเมตรอะค่ะพี่ที่มหาลัยที่พี่บอกอะ
ปตทมันก็มีเยอะ มีบิ๊กซีไหม ปกติเห็นบิ๊กซีใหญ่ไหม
ไม่มีหรอกมี
สวยสวย
มีท็อปโวขวามือ
ค่ะพี่มันเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรถึงที่
เออ
ตั้งอะค่ะ
โอ้ก็ตรงตรงมาตามตามที่เขาวันนั้นก่อนเพราะอันนี้มันมันเยอะมันจำไม่ได้นะมันไม่ค่อยไปออกเมือง
ถึง ค่ะ
พี่ก็ไม่ได้ค่อยออกมาจะไปรู้แล้วยังไง
เออ จันหอมอยู่ที่มหาลัยที่พี่บอกตั้งอะค่ะ
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยศูนย์อะไรใหญ่ไปเลยเนี่ยสีแดงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีซูอะไรวะน่ะ
ไหนไหน
อาชีวะไอเดฟอะถ้าถึงอาชีวะเนี่ยรู้
ค่ะ จะถึงแล้วพี่
ถึงอาชีวะหรือยัง
เหลือเจ็ดร้อยเมตรค่ะพี่ถึงแล้ว
โรงเรียนช่างกล
ช่างกล
โรงเรียนช่างกล
เออตอนนี้ถึงโรงเรียนช่างกล
เหลืออีกเจ็ดร้อยเมตรถึงโรงเรียนอาชีวะพี่
ช่างกล ข้างไปรษณีย์ใช่ไหมเนี่ย
อืม
มีไปรษณีย์ไหมใช่
อุดรธานีช่างกลอุดรธานี
เมืองช่างกลมันก็มันมีช่างกลมันก็มีหลายที่อีกอะ
อันนี้อะไรนี่พี่ อันนี้อะไรนี่
แต่ช่าง
ถึงแล้วพี่หกร้อยห้าสิบเมตรอยู่ที่เนี่ยค่ะมหาลัยเนี่ยพี่
อืม
เออเอาตามมามาถึงอาอา อาชีวะก่อนดู
ค่ะถึงแล้วค่ะแม่
เนี่ยถึงแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยใช่ไหมถึงแล้วเนี่ยเนี่ยมหาลัยราราชภัฏใช่ไหม
เนาะ ถึงแล้วอะค่ะเนาะ โรงเรียนหน้าอาชีวะนะคะ เออใช่อาชีวะ
โอ้ยราชภัฏมาอีกแบบนี้นะอันนั้นราชภัฏ
นี่อาชีวะ
อ่า
ไปอีก
อาชีวะมันอยู่เนี่ยอยู่ทางใกล้ๆบ้านเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ นี่แหละกำลังไป
เหรอ
เอออันนั้นอันนั้นราชภัฏตรงมาเลยค่ะ
ค่
เออ มันยัง
อ้า
ะ
ไม่
ว
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวสี่ร้อยห้าสิบเมตร
ถึงไง
อันนี้ผ่าน
อะพี่
เออตรงมามีมีอะ
แล้วในอาชีวะนี่ไงนี่อะไร
เออ
ราชภัฏมีบักแข้ง
นี่อะไร นี่ละ
นี่นี่ราชภัฏเนี่ย
มีโรงเรียนบักแข้งมา
ตรงนี้ราชภัฏอุดรธานี
อ่า
อืมอืมยังไม่ถึงมันยังไม่
อ่าราชภัฏ
แล้วก็ไป
ถึง
เออเลยเลยราชภัฏมาตรง
อีกใช่ไหม
อืม
มาเลย
ค่
อืม
เออ
ะค่ะ สองร้อยยี่สิบเมตร
เออตรงเข้ามามาเออถูกแล้ว
สองร้อย
ตรงมาแล้วเลี้ยวไหน
ราชภัฏตรงมาเลยนะ
อืม
เออ ตรงไปเรื่อยๆนี่ไฟงามๆนี่
เออเออ
ที่วงเวียนนี่นะพี่ที่
ต่อ วงเวียนแล้วตอนนี้ถึงวงเวียน
สาธุ
อยู่อยู่อีหยังนะพ่อตากสินบ่
อยู่ที่ เออ
พ่อ
เออนั่นแหละตรงมาก็ต้องก็ต้องเลี้ยวตรงเลย
เออเออ
เอา
อ่า
มันตรงไปแนวไหน
เออ
เออตรงจาก
ตรงนี้ไปตรงเลยค่ะ
ตอนนี้เจอเจอวงเวียนแล้วก็ตรงไปนะ
จ้า
อ่าโอเค
ตรงเลยมามันจะมีโรงเรียนบักแข้งแล้วก็
อ่า
สี่แยกบักแข้งก็ตรงไปเรื่อยๆมันจะ
อืม
อ่า
มีเรียนจำมีอะไรมาเลย
อืม
ค่ะเลยลงเลยไปอีกไกลไหมพี่
เออเออถูกแล้วจ้างั้นเออเอา
อืม เมืองเขาใหญ่จังเลย
มาเรื่อยๆเลย
ปักมาเมืองก็แล้วห้า ปักไป
โรงเรียนบักแข้งไหม
ไม่รู้เหรอพี่หอ
ไม่
คลินิกเลยคลินิกไปเลยไปอีกใช่ไหม
มีหัว มีข้อกระดูกอะไร
เออนั่นละตรงมา
เออ
<laughs> มีข้อกระดูกนะนะ
ตรงมาเรื่อย
ค่ะค่ะ
แล้วก็อะไรอ่ะอะไรนะ
โรงพยาบาลศูนย์อะไรวะ
พี่เลยไปตรงไหนอีกมันเจอถนนเนี่ยค่ะพี่ถนนเนี่ยค่ะ
เจอ
ๆโรงพยาบาลอะไร
เจอเจอเกาะกลางแล้วเนี่ย
เกาะกลางถนนนะพี่
ก็ตรงมาทาง
อ่ะ
ตรงมาเรื่อยๆไม่ต้องเลี้ยวไง
ตอนนี้ถึงร้านทองร้านเพชร
อันนี้นะเพชร บ้านทองเพชร ชุมชุมชุมชน
ถึงร้าน
โอ้อันนั้นเข้าไปห้า
บ่
อ้าว
แยกไม่ได้ตรงแล้ว
อ้าว
เอาเอาอันนั้นตรงตรงตรง
บอกมา
ไม่คิดตรง
ผ่านร้านทองผ่านตรงไปเรื่อยๆเลย
อ่าตรงไปเรื่อยๆร้านทองเลยเด้อ
ร่างแสงทองอุดมไฟฟ้า
ตรง ตรงห้าแยกได้ไหมสงสัยอยู่ตรงห้าแยกนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่เออ
แล้วให้เจ้าหอมเขาไปทางไหนอีกพี่
อืม อืมตรงตรงมาทางไอ ออกทางร้านทองกระดาวเหรอมันมีกระดาวอยู่ตรง
ตาดาว
นี่ไงตาดาวนี่ไงเนี่ยทองตาดาวเนี่ย
ใช่ใช่
เออนั่นแหละออกนั่นแหละ
ไหน
เลี้ยวตรงร้านทองกระดาวตรงไปเลย
เอ้ยโต๊ะ
ฝั่งฝั่งทองกระดาวเลย
นี่ ตาดาวนี่ นี่พี่นี่
นี่นี่ก็ตาดาวนั่นน่ะ
ร้านใหญ่ๆอ่ะ
<laughs> ร้านทองอ่ะ
ค่ะแล้วตรงไปทางไหนพี่มันมีแยก
นี่
เออ
สองแยกอะพี่
ตรงไปเลยตรงไปทางอันซ้ายมือทางไอ้กระดาวนะ
พี่ไปไปไป
อ๋อค่ะค่ะค่ะพี่
ใช้มือ
ซ้ายมือนะคะเนาะ
อืม
เออไปเลยไปเรื่อย
อ่า
อืมไปเรื่อย
ๆมันจะมีสะพานอยู่ตรงนั้นน่ะเลยร้านทองกระดาวไปตรง ตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยวตรงไปเรื่อยๆ
ๆจ้า
มันจะมีเขาขายของเยอะๆหรอกแถวนั้น